สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมจะสอนหานะครับเรื่องของแนวรับกับแนวต้านนะครับแล้วการยืนยันว่าแนวรับแนวต้านนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสกลับตัวสูงไหมนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเพื่อนๆมาดูกันก่อนว่ากราฟตอนนี้ นะฮะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า สำหรับตัวกราฟราคาทองคำเนี่ย time frame 15 นาทีแนวรับแนวต้านนะครับผมลืมบอกเมื่อกี้ นะฮะแนะนำว่าควรดู 30 นาทีขึ้นไปเพราะจะให้เรื่องของความแข็งแรงของนะฮะโซนหรือว่าแนวนั้นๆค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับถ้าดู 4 ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับนะ นะครับ 30 นาทีนะครับก่อนอื่นเลยเรามามองกันก่อนนะครับเพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมานะครับ30 นาทีนะครับมีกรอบที่เป็น high ของกราฟตรงไหนบ้างเพื่อนๆ mark เอาไว้นะครับอย่างแรกตรงนี้ นะครับ1นะฮะ2มองหา high ก่อนเลยนะครับ high ของกราฟนะครับแนวนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆใช้ นะครับเส้นแนวนอนนะครับ mark zone นะครับลากคลุมเอาไว้ นะครับกรอบที่มีการนะครับ test มากกว่า 2 ครั้งเรียกว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับนะ2ครั้งขึ้นไป นะครับ แล้วแนวรับล่ะคล้ายๆกันครับระบุเลยนะครับ low ของกราฟนะครับ mark เอาไว้แบบนี้ แบบนี้นะครับ มองหาเลยนะ ครับทีนี้ทำเหมือนกันครับ mark zone นะครับลากแล้วก็คลุมเอาไว้ นะครับ กรอบที่มีการทดสอบมากกว่า 2 ครั้งนะฮะเราเรียกว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับหรือถ้าด้านบนเรียกว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรง แล้วกรอบไหนมีโอกาสกลับตัวมากกว่ากันนะครับ เราจะเพิ่มนะครับตัว RSI เข้าไปนะครับ นะฮะ เพิ่ม RSI เข้าไป ทีนี้ มาดูกันว่า ในจังหวะที่ test ต้านนะครับนะตัว RSI เนี่ย นะฮะตอนนี้เราดู 30 นาทีนะครับ RSI เนี่ยจะเห็นว่า มีการ ปรับตัวขึ้นมาถึงบริเวณกรอบ Overbought นะครับหรือว่าโซนที่มีแรงขายมากมีแรงซื้อมากเกินไปนะครับ แบบนี้ทีนี้เสร็จแล้วนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ย นะฮะ ไปดู time frame ที่เล็กลงอย่างเช่น 15 นาทีหรือ 5 นาทีครับ เราจะได้สัญญาณยืนยันนะครับอย่างเช่น 15 นาทีครับ นะเรามาดูที่กรอบแรกกันก่อน RSI นะครับตรงนี้ นะครับกับตรงนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ ถ้าหากว่ากราฟเนี่ยไปต่อ นะครับ นะฮะถ้าว่าเขาจะไปต่อเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของ ย่อลงมาเล็กน้อยแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับคล้ายๆกันกับตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ RSI นะหลุดเส้นสีเหลืองลงมาแบบนี้บน Trading นะครับ แสดงว่ามีโอกาสปรับตัวลงนะครับนะให้เพื่อนๆเนี่ยยืนยันจากตัว volume ด้วยนะครับนะ เพิ่ม volume เข้าไป นะครับถ้าหากว่าบริเวณที่ RSI เนี่ยนะครับนะเส้นสีม่วงตัดสีเหลืองลงมาเนี่ยแล้ว volume นะครับ มี volume sell โผล่มาด้วยแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสปรับตัวลงสูง นะครับ volume sell ติดกันเกิน3แท่งยิ่งดีนะครับ นะแบบนี้นะครับนะใช้ตัว volume กับตัว RSI นะครับช่วยยืนยันนะครับนะ test ต้าน volume sell ออกมา RSI อยู่นะฮะตัดสีเหลืองลงมาแบบนี้นะครับนะแสดงว่ามีโอกาสเรื่องของการปรับตัวลงนะครับ เห็นไหมเห็นเส้นสีเหลืองไหม ตรงนี้นะครับ นะเห็นเส้นสีม่วงตัดสีเหลืองลงแสดงว่ามีโอกาสปรับตัวลงบวกกับตัว volume เนี่ยนะครับมีแท่งแดงโผล่มาเกิน3แท่ง นะแสดงว่ามีโอกาสที่จะนะฮะปรับฐานลงมานะแล้วฝั่ง B ล่ะครับฝั่ง buy เหมือนกันครับนะ อย่างเช่น นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ volume B เนี่ยเยอะเลยเห็นไหมครับ แล้ว RSI เป็นไงฮะ ตัดขึ้นนะครับนะ ตัดขึ้นจะเห็นว่ากรอบที่ volume ตรงนี้เห็นไหมครับ volume ติดกันไม่เกิน3แท่งนะมี1 2 1 2 1แท่งอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ volume เยอะเห็นไหมครับ volume เยอะเห็นไหม แสดงว่า มีแนวโน้มยกตัวขึ้นได้หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าให้ confirm เลยชัดเจนก็คือให้เพื่อนๆดู RSI ว่าต่ำกว่า50หรือเปล่าแต่นั้นเนี่ย นะครับอาจจะได้จังหวะในการเข้าเทรดที่ค่อนข้างช้านะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยให้ดู volume ประกอบเพื่อที่จะได้เข้าเทรดที่เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับหรือถ้าเพื่อนๆใช้ นะครับเรื่องของเส้นเทรนเป็นนะครับนะใช้คู่กันก็ได้แบบนี้ นะครับ เส้นเทรนนะจับ2 high นะครับ จับ2 high นะครับแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้จังหวะเข้าเทรดที่เร็วมากขึ้นแต่ว่าถ้าใช้เส้นเทรนเป็นไงฮะเราอาจจะได้แถวๆนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆดู volume เพื่อนๆก็จะได้แถวๆนี้ นะครับเห็นไหม แบบนี้เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยใช้ volume นะครับคู่กับ RSI จะช่วยกรองได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างกราฟปัจจุบันกันบ้าง กราฟปัจจุบันเป็นยังไงฮะ นะครับ RSI เนี่ยตัดขึ้นมานะครับแต่ว่า volume เป็นไงฮะ ยังไม่ชัดเจนนะครับนะเห็นไหม ถ้าใช้เส้นเทรนดูก็อาจจะเห็นว่ากราฟเนี่ย ยังอยู่ที่บริเวณ นะฮะแนว lower high อยู่นะครับนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วจะ B ได้เมื่อไหร่นะครับ B ได้เมื่อกราฟเนี่ยนะครับ break trend ขึ้นบวกกับ volume B ติดกันนะครับแล้วก็สูงขึ้นนะครับนะอย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมฮะแท่ง volume ยังต่ำลงอยู่นะ ก็อาจจะต้องรอไปก่อนสำหรับฝั่ง buy นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตให้ใช้นะครับ RSI นะครับ Overbought หรือว่า Oversold นะครับคู่กับตัว Volume ประกอบถ้า Volume Buy เริ่มเยอะแล้วมีแท่งสูงขึ้นนะฮะยกตัวอย่างนะครับนะVolume Buy เริ่มสูงขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะเริ่มไล่ระดับขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆเริ่มหาจังหวะ B ตามได้เห็นไหมสังเกตดูแท่ง Volume แถวๆนี้ นะครับนะแท่ง Volume เริ่มสูงขึ้น นะครับนะบวกกับตรงนี้เห็นไหมครับ แท่ง Volume เริ่มสูงขึ้นตรงไหนก็เริ่ม B ตรงนั้น นะครับ Volume เริ่มสูงขึ้นเห็นไหม นะครับ Volume ต้องเป็น Volume Buy มากกว่า Volume Sell นะครับสังเกตนะครับให้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการในการสังเกตเรื่องของการเทรดด้วยแนวรับแนวต้านคู่กับ Volume แล้วก็ RSI หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ